ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom กับตู้สุ่มแห่งตำนานของคุกกี้เทพอัศนีและในคลิปนี้ผมจะมาเก็บการันตีคุกกี้เทพอัศนีและไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยที่ชุดแรกกดไป และชุดแรกก็มาซะแล้ว ไม่ยังยังไม่มามีแค่ epic หนึ่งตัวและชุดที่สอง เอ่อยังคงเป็น epic อยู่และชุดที่สาม เกลือซะแล้ว พ่อมดพูดได้อย่างเต็มปากว่าเกลือน่ะมีอยู่จริง เค็มซะแล้วก็ไม่นะคุกกี้เทพอัศนีที่เขาร่ำลือ ไปต่อ เกลือซะแล้ว อีกทีดิ ยังคงเกลืออยู่สมแล้วสมแล้วจริงๆสมแล้วจริงๆกับที่เป็นตู้ของ Legendary อะนะ เมื่อคัสตาร์ดมาอย่างนี้ก็ต้อง epic อีกสักตัวอาจจะ เทพอัศนีครับทุกคนอืมให้มันได้อย่างนี้สินี่แหละตู้ rate ที่แท้ true ผมไม่ออกแค่ตัวเดียวหรอกใช่ไหม โอ้ไม่ออกแค่ตัวเดียว โอ้ no เกลือ ออกอีกสักตัวก็ได้โอ้ขอกดข้าม ก็หาหนึ่งตัว ที่ออก epic ปกติดีแต่กับตู้ rate อื่นๆทำอย่างนี้มั่งก็ได้นะ เอาล่ะอีกสักรอบ โอเคก็หารมาตัวเดียวแต่ในตู้แฝงไปด้วยพ่อมดสวยครับพี่ก็แย่ละ โอ้ปรากฏข้ามแล้ว epic หนึ่งตัว เยี่ยมยอด โย่โว้สอง epic ไปต่อ คัสตาร์ด โอ้ชาวถามจริงออกคัสตาร์ดทั้งทีไม่ออกเทพอัศนีอีกสักตัวหน่อยไม่เอานะนี่ตู้เทพอัศนีนะ เกลือครับผมเกลือนะฮะ โอ้โหพ่อมดหน้าตู้ก็มาในตู้ก็มีเยี่ยมนี่พี่ไม่คิดจะออกให้ผมอีกสักตัวหน่อยเหรอผมว่า Legendary มันออกง่ายกว่า Dragon อีกนะแนวหน้าลองล้อเล่นกันแน่ๆเลยเหลือจะเชื่อจริงๆและคุกกี้เทพอัศนีแบบการันตีสองร้อยห้าสิบโอเคกดไป ยังไงก็เทพนิกาชัดๆ มีสายฟ้าสีดำมีฮาคิราชาซะด้วย ไม่ธรรมดาฮ่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อเศร้าจังสายฟรีไม่มีโอกาสและระดับที่สองตรงนี้อีกเหรอ
ฮะ คิดว่ามีคุกกี้แค่ตัวสองตัว ที่แหงนหน้าขอพรกับท้องนภาเหรอ ให้ข้าช่วยพาเจ้าเป็นสองส่วนด้วยดีไหม
แย่จังเลยหนึ่งดาวเองเหรอนี่ โน อีกเก้าเศษจะได้สองดาว นี่ถ้าเกมไม่แจกฟรีนี่น่าจะไม่ได้สักดาวเลยมั้งเนี่ย และนี่ก็คือวิถีทางของผู้ที่เก็บเศษในการปั้นตัวละคร ยาวๆไปครับผม โอเคเรื่องก็ต้องจบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ